หนึ่ง
สวัสดีค่ะวันนี้หนูนาราจะพาไปดูซ้อมบัลเล่ต์นะคะ
ที่ไหนคะ
โรงเรียนยามาฮ่า
งั้นเราไปกันเลย
ตอนนี้นาราถึงห้องซ้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวตามมาดูนาราซ้อมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันแม่นุกเองนะคะ วันนี้พานารามาซ้อมบัลเล่ต์นะคะ เตรียมตัวที่จะเต้นงานโรงเรียนเดือนมิถุนายนเดือนหน้านี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างใน แอบดูบรรยากาศกันว่าข้างในเป็นยังไง เด็กๆ เด็กๆตั้งใจกันมากเลย ของนาราจะอยู่ที่เกรดสองนะคะ ก็จะมีมีพี่ๆเรียนด้วยกันทั้งหมดสามคนค่ะ คุณครูน่ารักมาก แล้วบรรยากาศโรงเรียนก็น่ารักมากเหมือนกัน เดี๋ยวฝากติดตามนาราในวันแสดงจริงด้วยนะคะ
เจ็ด แปด
แอบมาดูเด็กๆซ้อมกันค่ะ
สาม สี่ปานุน เจ็ดและแปด หนึ่ง สอง สาม สี่มองตามทิศทาง ปะเจ็ดและแปด หนึ่งมองขวาและสองมองซ้ายอ่ะสามมองขวาและสี่มองซ้ายหน้าตรงหนึ่ง สองปะสามเชิดหน้าขึ้นเชิดหน้าขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยวันนี้มาแปลก
โอ้ย
พี่นารามาเต็มยศเลย วันนี้ใส่ชุดอะไรคะ
บัลเล่
พอดีหลังจากที่เราไปซุ่มซ้อมมานะคะ ที่โรงเรียน
ป่วย
หลายวัน <laughs> ผลปรากฏว่าวันแสดงจริงเราเป็นอะไรคะ
ป่วย
ใช่ค่ะ ป่วยแล้วมีมีไอมีน้ำมูกนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่อยากไปแสดงเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวติดพี่ๆเขาติดหวัดกัน วันนี้เราเลยมาแสดงที่
บ้าน
ที่บ้านแทน เดี๋ยวฝากติดตามนาราด้วยนะคะ
ฝากติดตามลาด้วยนะคะเผื่อคลิปหน้านาราจะ
เราจะพาไป
ไปให้ ไหน
ค่ะ ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ คลิปนี้ไปกันก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย